วัตถุประสงค์ข้อ หนึ่ง เพิ่มความแข็งแรงของกล้ามเนื้อรอบข้อเข่า ก้นและน่องของขาทั้งสองข้าง ข้อ สอง สามารถเดินบนทางราบได้หลากหลายทิศทาง ข้อ สาม สามารถเดินข้ามสิ่งกีดขวาง เพื่อเพิ่มความสามารถในการใช้เข่า ข้อ สี่ ส่งเสริมให้เดินขึ้นและลงขั้นบันไดได้ ข้อ ห้า ส่งเสริมความทนทานของระบบหัวใจและหายใจ ข้อ หก สามารถกลับไปเล่นกีฬาที่มีแรงกระแทกต่ำต่อข้อเข่า เช่น ปั่นจักรยานว่ายน้ำรำมวยจีนตีกอล์ฟ การออกกำลังกายเพิ่มความแข็งแรงของกล้ามเนื้อโดยใช้แรงต้าน ฝึกความแข็งแรงของกล้ามเนื้อรอบข้อเข่า ก้นและน่องโดยใช้แรงต้าน ท่าเตะขาเหยียดโดยมีหมอนรองใต้เข่าและใส่ถ่วงน้ำหนักที่ข้อเท้าทำทั้งหมด สิบ ครั้ง ท่าเตะขาเหยียดโดยมีหมอนรองใต้เข่าเพิ่มขึ้นเพื่อให้เข่างอมากขึ้น และใส่ถ่วงน้ำหนักที่ข้อเท้าทำสิบครั้ง งอเข่าเกร็งกล้ามเนื้อก้นยกให้พ้นพื้นทำทั้งหมด สิบ ครั้ง งอเข่าหนึ่งข้างเกร็งกล้ามเนื้อก้นยกให้พ้นพื้นทำสิบครั้ง วางหมอนรองใต้เข่าเกร็งกล้ามเนื้อก้นและหน้าขายกก้นให้พ้นพื้นทำสิบครั้ง นอนคว่ำใช้น้ำหนักมัดที่ข้อเท้า งอเข่าขึ้นลงทำสิบครั้ง นั่งเหยียดเข่าใช้น้ำหนักมัดที่ข้อเท้า ยกขาจากมุมระยะ เก้าสิบถึงศูนย์ องศาทำสิบครั้ง ออกกำลังกายที่สัมพันธ์กับท่าทางในชีวิตประจำวัน เช่น ท่าลุกยืนนั่งและการย่อเหยียดเข่า ยืนเกร็งกล้ามเนื้อขาหน้าหลังเขย่งเท้าขึ้นลงทำสิบครั้ง ยืนย่อเหยียดเข่า ศูนย์ถึงสี่สิบห้า องศาทำสิบครั้ง ยืนทรงตัวขาเดียวโดยยกขาข้างตรงข้ามขึ้นทำสลับกันสิบครั้ง ลุกขึ้นยืนและนั่งลงทำสิบครั้ง การเดินในหลากหลายทิศทางด้านข้างและเดินถอยหลัง เดินหน้าถอยหลัง สิบเก้า กรณีที่ทรงตัวได้ไม่ดีอาจถือไม้เท้าช่วย เดินสไลด์ด้านข้างไปกลับ สิบเก้า กรณีที่ทรงตัวได้ไม่ดีอาจถือไม้เท้าช่วย เดินข้ามสิ่งกีดขวาง สามถึงสี่ ก้าว เดินขึ้นลงขั้นบันไดจำลองหนึ่งขั้นทำสิบครั้ง ออกกำลังกายเพิ่มความทนทานของระบบหัวใจและการไหลเวียน เช่น ปั่นจักรยานออกกำลังกายในน้ำ สิบห้าถึงสี่สิบห้า นาที ปั่นจักรยานอยู่กับที่ให้ได้ระยะเวลานาน สิบห้าถึงสามสิบ นาทีขึ้นไป ออกกำลังกายในน้ำ สิบห้าถึงสามสิบ นาทีขึ้นไป ออกกำลังกาย สามถึงห้า วันต่อสัปดาห์